นั่นก็คือวันนี้นะคะพี่โบจะมาแกล้งพี่ยิ้มปลุกความหื่นของผัวด้วยหอยนางรมหนึ่งกิโลกรัมหอยนางรมหนึ่งกิโลกรัม
กินเข้าไปอยากกินก็กินเอากินเข้าไปเถอะ
ไปอาบน้ำ <laughs> บาด ไม่อาบน้ำไหม
แม้มีคนสวยเข้ามากี่คน ฉันไม่เคยสนเลย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ yimnoiyimyai นะคะวันนี้พี่โบมีอะไรสนุกสนุกมาทำแน่นอนเพราะวันนี้พี่โบเปิดคลิปคนเดียวสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านผ่านมานะคะมีน้องๆคอมเมนต์มาเยอะมากว่าพี่โบเอายาไวอาก้าให้พี่ยิ้มกินหน่อยเพราะว่าตอนนี้คลิปมันกำลังมาแรงคือคลิปหลอกแฟนกินไวอาก้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่จริงแล้วอะยามันความรุนแรงเนาะแล้วก็ YouTube จริงๆอะกฎเขาห้ามให้ออกมันจะติดเหลืองพี่โบก็เลยมีความคิดดีๆล้ำกว่ากินยาไวอาก้าอีกนั่นก็คือวันนี้นะคะพี่โบจะมาแกล้งพี่ยิ้มปลุกความหื่นของผัวด้วยหอยนางรมหนึ่งกิโลกรัมหอยนางรมหนึ่งกิโลกรัม เออตอนนี้นะคะพี่โบได้เตรียมหอยนางรมมาแล้วหนึ่งกิโลกรัมโดยสรรพคุณของหอยนางรมเนี่ยทุกคนก็รู้ว่าหอยนางรมใช่ไหมมันจะมีสรรพคุณของเรื่องของทำให้แบบปึงปังอะไรอย่างนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่านะแต่ว่า ก็ต้องลองใช่ไหมทุกคนอยากรู้ใช่ไหมว่าเป็นยังไงวันนี้พี่โบจะมาหลอกล่อพี่ยิ้มให้พี่ยิ้มกินหอยนางรมหนึ่งกิโลกรัมดูพฤติกรรมพี่ยิ้มว่าหลังจากที่กิน หอยนางรมที่เขาว่ากินแล้วมันปึงปังคึกคักเนี่ยจริงหรือเปล่าจะเป็นอาการยังไงคลิปนี้จะเป็นการแอบถ่ายนะคะแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวพี่โบให้ดูว่าพี่โบได้เตรียมหอยนางรมมาแล้วหนึ่งกิโลกรัมนี่นี่ก็คือหอยนางรมจานยักษ์เห็นไหมเห็นมือพี่โบปะ ตอนนี้ได้เตรียมเครื่องเคียงแล้วนะคะนั่นก็คือหอมเจียวแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ไหมแล้วก็กระถินนะคะพี่โบไปเก็บกระถินมาแล้วลงทุนไปเก็บกระถินเองเลยโดยที่จะเอาใจสามีสุดที่รักนะคะนี่ตอนนี้พี่โบลงทุนมาเก็บกระถินข้างทางแถวบ้านเลย นี่นี่นี่เห็นไหม ได้เยอะละตอนนี้ได้เยอะมาก เดี๋ยววันนี้นะไม่ให้ใครกินเลยนะให้พี่ยิ้มกินคนเดียวเลยนะ โอเคปะ ไปดูกันเลยว่าเป็นยังไง จะโหดมันฮาแค่ไหนนะคะติดตามกันเลยนะคะโอเคก่อนที่จะไปดูคลิปสนุกสนุกนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะโอเคไปดูกันเลยค่ะ โอเคนะคะตอนนี้พี่โบได้แอบตั้งกล้องไว้แล้วเดี๋ยวพี่โบจะหลอกล่อให้พี่ยิ้มเนี่ยกินหอยนางรมให้ได้เยอะที่สุดแต่ว่าไม่ให้คนอื่นกินนะเยลกับโอไม่ต้องกินหอยนางรมนะ
อ้าว
ได้ได้
ทำไมพี่ขี้งกอย่างเงี้ย
วางยาเหรอ
ให้กิน ใช่จะวางยาผัว พี่จะปลุกความหื่นในตัวผัวพี่จะปลุกความหื่นในตัวผัว
รอกินนะ
หิวข้าวอ่ะ
หิวข้าวเหรอ ตัวตัวอยากกินอะไร
ตอนนี้เหรอมีอะไรกินบ้าง
เขามีเมนูพิเศษสำหรับตัวคนเดียววันนี้
อะไร
มาแล้ว หอยนางรมหนึ่งกิโลกรัม
บ้าปะเนี่ย เยอะเกิน
เครื่องเคียงรู้ไหมเขาไปเก็บกระถินมาเองเลยนะ
โอ้ยมันเยอะเงี้ยตัว
หนึ่งกิโลอ่ะ
เขาจะเขาจะไอ้นี่ตายเนี่ย
ตัวกินหมดไหมเขาตั้งใจทำให้ตัวเลยนะตัวต้องกินเยอะๆอะ
เหรอ
หอมเจียวเนี่ยตัวรู้ไหมว่าเขาเจียวเองเลยนะ
เดี๋ยวก็ดีดตายห่า
เขาบอกว่ากินไอเนี่ยเยอะอะแล้วมันจะปึงปังนะ
จริงเหรอ
ปึงปังปึงปังดึงดักเลย
คืนนี้รับมือนะกินหมดเนี่ย
ให้ตัวกิน
เฮ้ยเดี๋ยวโห
สบายๆโอ้เยี่ยวมาเร็วมาเร็ว
กูกินคนเดียวเหมือนกูมีทุกข์อะไอ้เหี้ยเหมือนกูเป็นราชาพวกมึงเป็นสนมอะ
กินเลยกินเลย
แดกไปแดกไปแดกไป
พี่ต้องกินก่อน
กินเข้าไปอยากกินก็กินเอากินเข้าไปเถอะ กินเข้าไปอยากกิน
อร่อย
โอ้ อร่อยแน่เลยอ่ะ
ไม่อิ่มอ่ะ
เตือนเลย
ให้โอทอดไข่ไม่อีกสามใบ
นี่ตัวเป็นไข่วะเนี่ย
อีพีแหละ
บิ๊กโชว์ เยียวดูยิ้มมันกินดิเกือบหมด
คืนเนี้ยรู้เรื่อง
เฮ้ย
โยชินอนห้องอาลูกคนเนี้ย
ต้องตบด้วยของหวานดิ
เฮ้ยของเขาตัว ดูดูมัน
อืม
ดูมัน ตอนนี้มันเข้าไปในห้องแล้วสงสัยจะไปอาบน้ำไม่รู้มันจะออกฤทธิ์นานแค่ไหนถึงจะออกฤทธิ์นะคะเดี๋ยวเราจะไปแอบตั้งกล้องตอนที่พี่โบเข้าไปในห้องโอเคป่ะ รู้เรื่อง
อุ้ย
ตัวไม่อาบน้ำอีกเหรอ ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย เห็นอะไรแวบๆเมื่อกี้เนี้ยไหนดูดิ อะไรอ่ะ เฮ้ย
อะไร
ดูอะไรอ่ะในหน้าอกอ่ะ อุ๊ย อุบาท
ปิดปิดเขาดูคนเดียว
ตัวเป็นอะไรอ่ะ
เออ
แล้วนั่งจับตรงนี้บ้าไปแล้วกินหอยนางรมแล้วมันคึกเหรอ
เออว่ะไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยตัว อุบาทตัวไปอยู่ไกลๆเขาเลย
เออ
ไปอยู่ไกลๆเขาเลยไม่ต้องเข้ามาใกล้
ไปแม่งเลย
เฮ้ย จะปิดทำไม จะปิดทำไม ตัวน่าเกลียด ไปอาบน้ำ บาดตัวไม่อาบน้ำไหม
ฮะอาบแล้วเขาอาบแล้วเนี่ยเนี่ยแป้งเต็ม
อาบเมื่อไหร่วะ
เขาเข้ามาก่อนตัวไงไอ้นี่ลืมอีกแล้ว
ตัวเป็นอะไรเนี่ยตัวหื่นอะ
เราเรา กันมากี่วันแล้วเนี่ย
อะไรจะบ้าเหรอ แต่มากัด เขานอนแล้วเขา
ดีมากนอนเลยจ้ะ
เขาไม่นอนกับเยลดีกว่าเฮ้ยจะไม่ไปทำไม เขาไม่นอนห้องเยลดีกว่า
ฮะ
เขาไปนอนห้องเยล
เฮ้ยไม่เอา
เขาถ่ายคลิปแกล้งตัวอยู่
ไม่รู้ อย่ามาแกล้ง
เขาถ่ายคลิปอยู่ นู่นนะกล้องเห็นเปล่า
ไหน
นู่นนะเห็นกล้องเปล่า
โอ้โหตัวนิดเดียวเอาไปซ่อนไว้ได้ไง
โคตรเหนื่อยเลย โคตรหื่นเลยทุกคนหอยนางรมนี่ได้เรื่องจริงๆ
ไม่เกี่ยวกับหอยหรอก
อ้าว คือ พี่ยิ้มตอนเนี้ยตอนนี้คือนอนกับพี่ยิ้มไม่ได้แล้วรู้สึกยังไงกินหอยนางรมไปเยอะขนาดนี้รู้สึกยังไง
ฮะ อิ่มอิ่ม
อิ่ม
อืม
แล้วมันแบบมันปึงปังเหนื่อยมากเลยเมื่อกี้เนี้ย
ก็แต่มันก็โอเคนะหอยนางรมก็โอเคนะ
ยิ้ม
อืมเนี่ยปัดเลยปัดเลยปัดเลย
ช่วยตบหน้าฉันแรงๆสักทีเธอที่รัก
มันเป็นยังไงมันก็คึกอยู่ใช่ไหม
มันก็มันก็รู้สึกแบบอืมเราร้อนดีเหมือนกันนะที่เด็กที่ดูก็ไปเรียกผู้ใหญ่มาดูด้วยให้คำแนะนำ เพราะนี่มันคือพี่โบเขาแอบถ่าย
หายแล้วใช่ไหม นี่หายแล้วใช่ไหม
หายแล้ว เดี๋ยวปิดกล้องก็เป็นใหม่
วันนี้นะคะก็ ถือว่าหอยนางรมมันมีส่วนนะ
จริงๆก็มีนะจริงๆก็มี
มันมีส่วนนะมันก็ทำให้แบบหัวใจมันเต้นตุ๊บตับตุ๊บตับนะว่าไหม
ไม่ก็มันก็แบบว่ามันก็
คือคักอะ
อืมคือคักคือคัก
มันก็คือคักเหมือนดีดๆนิดนึง
เออเออเออ อุ้ย
โอเคแต่มันก็จริงๆแล้วมันก็ไม่ถึงขนาดแบบ
มันไม่ใช่ยา
เออมันไม่ใช่ยามันเป็นแค่เหมือนแบบเขาเรียกอะไรอะ
อืม โอ้
เขาเรียกว่าอะไรตัว
ฮะ
เขาเรียกว่าอะไรมันไม่ใช่ยาแต่มันเหมือนกินแล้วมันช่วยให้สุขภาพทางเพศมันช่วยให้
มันไม่ใช่ มันกระปี้กระเป๋า
เห็นเขาพูดกันนะ
อืม
ลองทุกคนลองคอมเมนต์มาก็ได้ไม่ต้องคอมเมนต์ก็ได้
อืมคอมเมนต์มาดูก็ได้ว่าใครกินหอยนางรมแล้วแบบว่า
เออรู้สึกยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกบึงปังอะไรอย่างงี้
อืม
อะไรที่เขาว่าแบบเป็นยาชูกำลังอ่ะ
อืม
ใช่ไหมส่วนใหญ่เขาจะเป็นแบบเป็นยาชูกำลังอะไรเงี้ยกินหอยนางรมก
แล้วสำหรับตัวล่ะ
ินอะไรนะ ดบไข่นะ
เออ
ดบไข่ใช่ปะก็
พอพอพอ
วันหลังจะถ่ายอย่างนี้อีกนะอายเขาอีกบ้า แอบตาตั้งได้
สำหรับ สำหรับคลิปนี้นะพี่ยิ้มได้ทำตัวทุเรศและก็อุบาทมากทุกคนอย่าทำเอาไปเป็น
เขาไม่รู้ผมขอโทษครับเพราะว่าไม่รู้ว่าถ่ายคลิป
เยี่ยงอย่าง นั่นแหละเดี๋ยวจะตัดเอาไปให้ดูเท่าที่จะตัดได้
ได้เดี๋ยวตัวถ่ายตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ก็เขาถ่ายตั้งแต่เขาไปเด็ดกระถินแล้ว
อีบ้า
เขาเตรียมเลยเขาอยากจะรู้ไงว่าถ้าตัวกินหอยนางรมหนึ่งกิโลอ่ะตัวจะเป็นยังไง คืนนี้เขาจะรอดไหมนี่เดี๋ยวต้องถ่ายตอนกลางคืนอีกนะคือต้องห้ามพอดเลย
โหเพื่อให้ทุกคนเป็นพยาน
ใช่
คลิปนี้ก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงกันเลย
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืมเดี๋ยวเยียวไปสปีดแล้วนะเยียวนะ
ก็ ถือว่าพี่ยิ้มก็ได้ทำตัวทุเรศมาก ตอนนี้รู้แล้วไง มันก็เลยแบบเก็บกดตัวเองอยู่ เดี๋ยวคืนนี้พี่โบจะต้องไปนอนห้องเยลนะคะ กับโยชิให้มันนอนคนเดียว ให้มันฟุ้งซ่านคนเดียว โอเคไหมโอเค
เขาก็เดี๋ยวเขาซักผ้าเดี๋ยวเขาซักผ้าเอา
ไปแล้วไปแล้ว คลิปนี้ก็ถือว่า
โอ้โห
ได้เห็นความหื่นของพี่ยิ้มเต็มๆเลย โอเค ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ เห็นพี่ยิ้มหื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้
ขอโทษครับ
yimnoiyimyai ใหญ่
ขอโทษครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
วันหลังจะถ่ายอย่างนี้อีกนะอายเขาไอ้บ้า
ตัวทุเรศมากเลยรู้ป่ะ เฮ้ย อุบาท บ๊ายบาย
เอาเชิญพี่ท่านนะร่วมสนุกกันด้านหน้าเวทีนะครับ เอาไปโยกย้ายสายสะโพกกันบ้างนะ เออเฮ้เฮ้เฮ้เออ เออเอาเลขเข้ามาเลยฮะ รอบนี้สาวบางโพ เชิญร่วมสนุกกันได้นะครับ ยิ้มก็หน้ากลมชมงามชมตา